สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creep Clue คดีที่เราจะมาเล่าในวันนี้ เป็นคดีฆาตกรรมที่ลงมือโดยหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรควิกลจริต ซึ่งสิ่งที่เธอได้ทำนั้นมันร้ายแรง จนคนทั้งประเทศได้ตั้งฉายาให้เธอคนนี้ว่าผู้หญิงที่เลวที่สุดในโลก นอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวจริงอีกด้วย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบกันค่ะว่า เธอทำอะไรมันร้ายแรงขนาดไหน ถึงทำให้คนทั้งประเทศเห็นพ้องต้องกันว่าเธอคนนี้คือผู้หญิงที่เลวที่สุดในโลก ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเธอคนนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ เธอคนนี้มีชื่อว่า Lizzie Halliday โดยเธอเนี่ยเกิดในปี 1859 ที่ประเทศไอร์แลนด์ แต่ตัวเธอเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ซึ่งเธอก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา จนกระทั่งปี 1879 เธอเนี่ยก็ได้เจอสามีคนแรกของเธอ แล้วตัดสินใจที่จะแต่งงานกันในตอนที่เธอมีอายุเพียง 20 ปี ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ที่เธอเลือกมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยมักจะเป็นชายสูงวัยที่มีฐานะระดับหนึ่ง เช่น ทหารผ่านศึก หรือไม่ก็ชายที่เกษียณอายุไปแล้วนั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่สามีคนแรกของเธอได้เสียชีวิตไป ลิซซี่เธอก็ได้แต่งงานใหม่อีกทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ภายในเวลา 14 ปี โดยสาเหตุที่เธอเปลี่ยนสามีบ่อย หลักๆเนี่ยก็เป็นเพราะการเสียชีวิตของเหล่าสามีเธอนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่มีแหล่งข่าวไหนบอกได้นะคะว่าจริงๆแล้วพวกเขาตายอย่างธรรมชาติ หรือลิซซี่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้พวกเขาเสียชีวิตกันแน่ แต่แนวโน้มมันก็เอียงไปอย่างหลังมากกว่าค่ะ เพราะมีหนึ่งในอดีตสามีของเธออย่างจอร์จสมิธเขาเคยมาให้การกับทางตำรวจนะคะว่าลิซซี่อดีตภรรยาของเขาเคยพยายามที่จะฆ่าเขา โดยการใส่ยาพิษลงไปในน้ำชาให้เขาเนี่ยดื่ม แต่ก็โชคดีค่ะที่เขาเนี่ยรอดมาได้ แล้วทางลิซซี่ก็ไหวตัวทัน แล้วก็หนีออกจากบ้านของจอร์จไปนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นลิซซี่เขาก็มาเปิดร้านเล็กๆในรัฐเวอร์มอนต์ โดยจุดประสงค์หลักของเธอในการเปิดร้านนี้ขึ้นมาเนี่ย จริงๆเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะขายของหรือทำอาชีพสุจริตอะไรเลยค่ะ นั่นไม่ได้ฟังดูเหมือนนิสัยของลิซซี่เลยสักนิด เพราะหลังจากที่เปิดร้านได้ไม่นาน เธอก็ทำการวางเพลิงร้านของตัวเอง เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ค่าประกันมานั่นเอง ซึ่งในตอนนี้โชคก็ไม่ได้เข้าข้างเธอแล้วค่ะ เพราะเธอเนี่ยโดนจับและก็โดนตัดสินจำคุก 2 ปี แต่คุกเนี่ยก็ทำอะไรเธอไม่ได้ แค่ 2 ปีเนี่ยจิบจอยมากสำหรับเธอ เพราะหลังจากที่เธอได้ปล่อยตัวออกมา พฤติกรรมของเธอก็รุนแรงแล้วก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยตัวของลิซซี่พอเธอได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ เธอก็ได้มาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของพอลฮาลิเดย์หรือสามีคนล่าสุดของเธอนั่นเองค่ะ ซึ่งพอลเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกและเป็นพ่อม่าย พวกเขาเนี่ยมีอายุต่างกันถึง 40 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจากการให้การของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น มีบางคนบอกว่าจริงๆ การแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ราบรื่นอะไรเลย เพราะเหมือนกับว่าที่พอตัดสินใจที่จะแต่งงานกับลิซซี่เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างในการทำความสะอาดบ้านในตอนนั้นนั่นเองค่ะ พออยู่ด้วยกันไม่นานลิซซี่เธอก็เริ่มก่อเรื่องค่ะ พอเนี่ยจับได้ว่าลิซซี่เธอหนีตามชู้ และก็แก๊งที่เธอเนี่ยเรียกว่า The Shawangunk Mountain Robbers หรือแปลเป็นไทยก็คือโจรภูเขาชวนกังนั่นเองค่ะ และวิธีที่เขาใช้หนีกันเนี่ยก็คือไปขโมยม้าแข่งของคนอื่นมา เพราะเขาเนี่ยเชื่อว่าม้าพวกนี้มันจะวิ่งไวกว่าม้าทั่วไป แล้วมันจะทำให้การหลบหนีของพวกเขาง่ายขึ้นนั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้นชู้ของเธอเนี่ยก็ทิ้งเธอไป แล้วตัวของเธอเองก็โดนจับอีกครั้งค่ะ ในข้อหาที่ไปขโมยม้าของชาวบ้านนะคะ โดยในขณะที่อยู่ในช่วงของการพิจารณาคดี ลิซซี่เธอก็กรีดร้อง ฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง เตะเก้าอี้ และต่อยผู้คุมอีกด้วย ดังนั้นศาลก็ตัดสินใจที่จะส่งเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช เพราะเห็นได้ชัดแล้วค่ะว่าเธอต้องป่วยเป็นอะไรอย่างแน่นอน โดยในขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ทางลิซซี่เองเธอก็คอยขอร้อง แล้วก็อ้อนวอนพอค่ะว่าให้พาเธอเนี่ยกลับบ้านไปที เธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โดยพอเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และก็พยายามที่จะช่วยเธอเต็มที่เลยค่ะ จนเธอเนี่ยก็ถูกส่งตัวกลับมาที่บ้านจริงๆ โดยพอเองก็คงเชื่ออยู่ลึกๆค่ะว่าลิซซี่น่าจะดีขึ้นแล้ว เธอน่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว แต่ใครจะรู้คะว่าสิ่งที่พอคิดเนี่ยมันผิดมหันต์เลยค่ะ เพราะสิ่งที่ลิซซี่ทำเพื่อตอบแทนในสิ่งที่พอช่วยเนี่ยก็คือการเผาบ้านของพอค่ะ มีวันหนึ่ง พอเขาก็ได้ขึ้นรถลากเพื่อที่จะไปทำงานตามปกติของเขาค่ะ ซึ่งที่ทำงานของเขาเนี่ยห่างจากตัวบ้านประมาณ 16 กิโลเมตร แล้วพอเขากลับบ้านมา เขาก็พบว่าบ้านเขาเนี่ยไฟไหม้ แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดมันไม่ใช่การสูญเสียทรัพย์สินหรือเงินทองใดๆ แต่เป็นเพราะว่าจอห์นลูกชายที่พิการของเขาเนี่ยโดนไฟคลอกและเสียชีวิตไปนั่นเองค่ะ ตัวพอลเองก็เชื่อสุดใจเลยค่ะว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนทำอย่างแน่นอน แต่ก็โชคร้ายค่ะ เพราะว่ามันไม่เหลือหลักฐานอะไรเลย ที่จะสามารถชี้ตัวลิซซี่ได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนทำจริงๆ โดยหลังจากเกิดเหตุ 4 เดือน พอเขาก็หายตัวไปอย่างปริศนาค่ะ มีลูกชายอีกคนหนึ่งของพอลเนี่ยมาหาเขาที่บ้าน แต่เขาก็กลับไม่พบพอ เขาจึงถามลิซซี่เขาว่าพอเนี่ยไปไหน เธอก็ตอบว่าพอเขาออกไปทำธุระเกี่ยวกับธุรกิจของเขา ซึ่งด้วยความที่เขาเนี่ยไม่เคยชอบลิซซี่อยู่แล้ว เขาก็ไม่เชื่อเธอค่ะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปขอหมายค้นมาเพื่อค้นบ้านหลังนี้ โดยคนที่มาช่วยค้นหาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคนในครอบครัวฮาลิเดย์และเพื่อนๆของพวกเขานั่นเองค่ะ พอค้นไปค้นมา พวกเขาก็ไปเจอกับคราบเลือด และกระสุนปืนที่ใช้ไปแล้วค่ะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยลิซซี่เธอก็ยังยืนกรานนะคะว่าพอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่จริงๆ และเธอเนี่ยจะพิสูจน์โดยการให้ผู้ค้นหาสักสองคนเนี่ยตามเธอไปสิ เดี๋ยวเธอเนี่ยจะพาไปหาพอ พอทางลิซซี่และคนที่ติดตามเธอไปด้วยเนี่ยออกเดินทางไป คนอื่นๆที่เหลือเขาก็ยังสืบค้นต่อที่บ้านของพอค่ะ จนพวกเขาไปค้นที่โรงนาบริเวณบ้านของพอ และในที่สุดพวกเขาก็เจอศพหมกไว้ใต้กองฟางกองหนึ่งค่ะ แต่ศพที่ว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ศพของพอ และไม่ได้มีเพียงศพเดียวนะสิคะ เพราะเขาเนี่ยพบศพถูกยิงถึง2ศพด้วยกัน ซึ่งเป็นศพของสองแม่ลูก มาร์กาเร็ตและซาร่า ซึ่งพวกเธอเนี่ยหายตัวไปหลังจากที่มาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านหลังนี้ค่ะ ดังนั้นทางตำรวจเองเขาก็ไม่รอช้า เข้าไปจับกุมตัวลิซซี่ในทันที แต่เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าสรุปแล้วพอเขาหายไปไหน โดยในขณะที่ตำรวจเขาเข้ามาเก็บหลักฐานต่างๆ หลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องของมาร์กาเร็ตและซาร่า เขาก็บังเอิญไปพบกับอีกหนึ่งศพค่ะ ซึ่งศพนี้เนี่ยถูกซ่อนไว้ใต้พื้นของโรงนา และใช่ค่ะ นี่คือร่างไร้วิญญาณของพอล ฮาลิเดย์ สามีของลิซซี่นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยลิซซี่เธอก็ถูกคุมขังอยู่ในคุกของซัลลิแวนเคาน์ตี้เพื่อรอการพิจารณาคดี ซึ่งในขณะที่เธออยู่ในคุกเนี่ยตำรวจจำเป็นที่จะต้องมัดเธอไว้กับพื้นค่ะ เพราะภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้เนี่ยมันไม่มีช่วงไหนเลยค่ะ ที่เธอเนี่ยจะไม่ก่อเรื่อง โดยข้อมูลที่ได้จากหนังสือพิมพ์ Times ในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้ว่าหลังจากที่เธอมาอยู่ในคุก เธอก็ไม่ยอมกินอะไรเลยเป็นเวลานาน จนแพทย์ของทางเรือนจำเนี่ยต้องให้อาหารเหลวกับเธอ โดยการใช้ท่อสอดเข้าทางรูจมูก แต่แค่นี้เนี่ยมันยังน้อยไปสำหรับเธอค่ะ เพราะในขณะที่อยู่ในคุก เธอเคยพยายามที่จะบีบคอภรรยาของนายอำเภอ ไม่กี่วันต่อมา เธอจุดไฟเผาผ้าปูที่นอนของตัวเอง รวมถึงยังมีการพยายามที่จะฆ่าตัวตายถึง2ครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกเธอพยายามที่จะผูกคอตาย โดยการใช้ชิ้นส่วนของผ้าจากชุดเดรสของเธอ และครั้งที่2เนี่ยก็หนักกว่าเดิมค่ะ เธอกรีดคอและแขนของตัวเอง โดยการใช้กระจกจากหน้าต่างของห้องขัง ซึ่งบอกตามตรงนะคะว่าจริงๆแล้วครั้งนี้เนี่ยเธอใกล้กับจุดจบของชีวิตตัวเองมากๆ แต่เหมือนฟ้าก็ยังไม่เป็นใจค่ะ หลังจากนั้นในปี 1894 ในตอนแรกคณะลูกขุนก็ได้ตัดสินว่าเธอมีความผิดและต้องโทษประหารชีวิตโดยการใช้เก้าอี้ไฟฟ้า แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังจากการชั่งน้ำหนักหลายๆอย่าง และได้รับการยืนยันจากแพทย์มาแล้วค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นโรควิกลจริต ดังนั้นลิซซี่เธอก็ได้รับการผ่อนผัน และถูกตัดสินอีกครั้งว่าให้ส่งตัวเธอเนี่ยไปที่ Matteawan State Hospital ซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐสำหรับคนที่เป็นโรควิกลจริต หรือผู้ที่กระทำความผิด แต่ศาลเนี่ยตัดสินให้ไม่ต้องรับผิดทางอาญา เนื่องจากมีความผิดปกติทางจิตใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ระหว่างทางที่เธอจะเดินออกจากห้องพิจารณาคดีเนี่ย เธอก็ไม่วายจะก่อเหตุค่ะ เธอเข้าไปกัดแขนของนายอำเภอ ซึ่งมันอาจจะฟังดูเหมือนไม่ร้ายแรงอะไรมากนะคะ แต่ก็โชคร้ายค่ะ ที่แผลนั้นเนี่ยมันดันติดเชื้อ และนายอำเภอก็ต้องเสียชีวิตไปในที่สุด 3 ปีต่อมา ในปี 1897 ในขณะที่เธอบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาล เธอก็ได้ร่วมมือกับคนไข้อีกคนในการทำร้ายผู้ดูแล โดยการยัดผ้าขนหนูเข้าไปในปากของเหยื่อ จากนั้นก็กระทืบ ข่วน และทุบตีเธอ แต่ก็ยังมีปาฏิหาริย์ค่ะ เพราะเธอคนนั้นเนี่ยรอดชีวิตมาได้ แต่อาการก็สาหัสน่าดู โดยลิซซี่เนี่ยก็ได้สร้างวีรกรรมไว้เยอะแยะมากมาย แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่เธอไม่ก่อเหตุเลยเป็นระยะเวลาประมาณ 8 ปีด้วยกัน ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะนางพยาบาลคนหนึ่ง เธอเนี่ยมีชื่อว่าเนลลี่วิกส์วัย 24 ปี เธอเนี่ยสงสารลิซซี่และให้ความสนใจกับเธอเป็นพิเศษค่ะ จนทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือดร.แรมเชื่อเลยค่ะว่าการบำบัดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแน่ๆ แต่ก็ชื่นใจได้ไม่นานค่ะ ในปี 1906 เนลลี่วิกส์พยาบาลคนโปรดของลิซซี่และเป็นคนเดียวที่เอาลิซซี่อยู่ เธอตัดสินใจที่จะลาออกจากงานเพื่อไปศึกษาต่อค่ะโดยเธอเนี่ยก็ไม่ได้ไปแบบปุบปับนะคะ เธอยังมาเล่าให้ลิซซี่ฟัง มาบอกเธอก่อนที่เธอจะไปอีกด้วย พอลิซซี่ได้ข่าวอย่างนั้นเนี่ย แทนที่จะได้กอดลากันดีๆ ลิซซี่เธอก็โกรธ และตัดสินใจขังเนลลี่เอาไว้ในห้องน้ำ แล้วก็กระหน่ำแทงเธอที่ใบหน้าและลำตัวมากกว่า 200 แผลด้วยกรรไกร จนเธอเนี่ยก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตไปนั่นเองค่ะในตอนนั้นก็มีคนไปเรียกดร.แรมหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลให้ไปที่เกิดเหตุ พอดร.แรมไปถึงเนี่ยลิซซี่เธอก็หันมาหาค่ะ แล้วก็พูดกับเขาว่าแค่นี้เธอก็หนีฉันไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วเธอก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง และด้วยข่าวนี้เองค่ะทำให้ชาวเมืองรวมถึงตำรวจเอง ก็สงสัยว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในไวท์แชปเปลที่น่าสยดสยอง ที่ก่อเหตุโดยชายปริศนาที่เป็นที่รู้จักกันในนามของ Jack the Ripper นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นเธอก็ปฏิเสธค่ะว่า เธอเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ Jack the Ripper และเธอเนี่ยก็ไม่ใช่เขาอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นค่ะ เพราะมันไม่ได้มีหลักฐานใดๆมา support ข้อเท็จจริงตรงนี้ได้เลย โดยท้ายที่สุดตอนจบของคดีนี้เนี่ย ก็จบโดยการที่ลิซซี่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลแมทเทียวอนจนกระทั่งเธอเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคไตอักเสบไปในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 1918 ในขณะที่เธอมีอายุ 58 ปี ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคดีของ Lizzie Halliday ส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ได้หาข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบคดี บอกตามตรงเลยค่ะว่ากุมขมับทั้งคดีเลย แต่นอกจากเรื่องที่ลิซซี่เธอได้ไปก่อเหตุ และทำให้หลาย ๆ ครอบครัวต้องสูญเสียเนี่ย มันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นในเรื่องนี้ มันคือความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะผู้ดูแลที่โดนทำร้าย และเนลลี่วิกส์ที่เอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปเสี่ยง และตั้งใจที่จะทำหน้าที่พยาบาลของเธอให้ดีที่สุด เพราะถ้ามองกันตามความจริงแล้วเนี่ย คนที่เป็นเหมือนลิซซี่ที่คลั่งไคล้ในความรุนแรงเนี่ย จะไม่มีที่พึ่ง และจะไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเลย ถ้าขาดบุคลากรเหล่านี้ไป แล้วท้ายที่สุดสังคมของเราก็อาจจะอันตรายกว่าทุกวันนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งก็น่าเสียดายค่ะ ที่ไม่มีแหล่งข่าวไหนเลย ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัยเด็กของลิซซี่ ไม่แน่เราอาจจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้เราทราบก็ได้ค่ะว่า อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนคลั่งไคล้ความรุนแรง จนกลายเป็นฆาตกรหญิงที่ได้พรากชีวิตคนไปมากกว่า 4 คน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากมีข้อมูลหรือข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ